ที่นี่คือสถานที่ที่เป็นแรงบันดาลใจให้หนังเรื่องอวตาร ใช่ครับ ที่นี่คือจางเจียเจี้ย ประเทศจีน จากคลิปที่แล้วที่เราได้ไปเที่ยวกันที่เมืองฝูหลงเจิ้นกันอย่างเต็มอิ่มแล้วนะครับ เราก็มาขึ้นรถไฟความเร็วสูงที่สถานีฝูหลงเจิ้นนะครับ เพื่อเดินทางมาอย่างเมืองจางเจียเจี้ย ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นเองครับ ก็ถึงเมืองจางเจียเจี้ยแล้ว หลังจากนั้นเราก็เรียกแท็กซี่ผ่านแอป ดี ดี นะครับ เพื่อไปยังโรงแรมของเรา แท็กซี่ที่จีนเนี่ยเรียกง่ายครับ ใช้สะดวกมาก เพราะว่าเราสามารถเรียกผ่าน Alipay ได้เลย โดยปักหมุดสถานที่ปลายทางให้ถูกต้อง แล้วก็รอแท็กซี่มาครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องสื่อสารอะไรกับแท็กซี่เลยครับ เพราะว่าแอปจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้เราทั้งหมดนะครับ จ่ายเงินก็สะดวกครับ จ่ายผ่านแอป Alipay เลยครับ รอบนี้เราจะอยู่ในจางเจียเจี้ยกันสองคืนนะครับ เราพักกันที่โรงแรม Hampton by Hilton ครับ เป็นโรงแรมที่สะดวกสบายมากๆครับ อยู่ติดกับกระเช้าลอยฟ้าที่จะขึ้นไปยังภูเขาเทียนเหมินซันเลยครับ เราสามารถมองกระเช้าผ่านหน้าต่างห้องของโรงแรมเราได้เลย ใกล้มากจริงๆครับ เดินไปประมาณ ห้า นาทีก็ถึงครับ หลังจากเช็คอินเก็บของเรียบร้อยแล้วก็พักเติมพลังกันครับ กินอาหารใกล้ๆโรงแรมนี่แหละครับ เนี่ยครับ ก็จะให้เห็นว่ากระเช้าเนี่ยอยู่ติดกับโรงแรมเราเลย อันนี้ก็จะเป็นวิวจากข้างโรงแรมเลยนะครับ จากที่เราเดินทางมาวันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วครับที่เราอยู่จีน ยายหนวดเริ่มมีไข้เล็กน้อยครับ วันนี้ก็เลยเป็นวันที่ให้พักผ่อนนะครับ นอน save พลังจะได้เตรียมตัวสำหรับไปลุยที่เขาอวตารในวันพรุ่งนี้นะครับ ในมื้อเย็นนะครับ เราก็มากินอาหารจีนข้างโรงแรมครับ พอได้เวลาอาหารนี่ยายหนวดตื่นมามีพลังทันทีเลยครับ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ อีกสิ่งน่าสนใจของร้านสะดวกซื้อในจีนนะครับ เราก็จะเห็นพวกอุปกรณ์วัตถุดิบสำหรับใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเยอะแยะมากมายครับ โดยเฉพาะขาไก่เนี่ยจะมีหลากหลายยี่ห้อมากเลยครับ อันนี้ที่ผมถ่ายมาให้ดูก็คือเป็นเหมือนท็อปปิ้งสำหรับเอาไปอุ่นในไมโครเวฟแล้วก็กินกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะครับ ส่วนใหญ่ทุกอย่างของที่นี่จะเคลือบไปด้วยหม่าล่านะครับ ก็เป็นสไตล์ของเขาแปลกดีครับ ก็เลยถ่ายเอามาเก็บให้ทุกคนได้ดูกัน อันนี้เป็นไข่นกกระทานะครับ แล้วก็มีพวกหน่อไม้ต่างๆ และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยครับ